สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กระจ่าง กระดูกสีชมพู ชาวเน็ตแห่วิเคราะห์กระดูกอ๊อด คีรีบูนทำไมหลังเผากลายเป็นสีชมพู เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา ทางด้านภรรยาของอ๊อด คีรีบูนโชคใหญ่หล่นทับ สามีให้ของขวัญถูกหวยหลังลาโลก โดยอ๊อด คีรีบูนผู้ที่มีเสียงอันไพเราะนุ่มลึก ได้ฉายาคอเจ็ดชั้น ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งสมองในวัย 57 ปี งานนี้ภรรยาของอ๊อด คีรีบูนได้โพสต์ระบุข้อความว่า ให้โชคทุกงวดเลยนะคะ เลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายบัตรโรงพยาบาล อายุ วันที่จากลา เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ รักอ๊อดสุดหัวใจ ให้พร ให้เอกกับลูกด้วย คนรักอ๊อดมากมาย ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นเรื่องความเชื่อล้วนๆ เมื่อทางด้านเอก เจอสิ่งลี้ลับหลังเผาสามีอ๊อด คีรีบูนเพราะรู้สึกว่าสามีกลับมาอยู่บ้านด้วย มิหนำซ้ำหลังทำพิธีฌาปนกิจ กระดูกยังเป็นสีชมพู โดยเอกนั้นได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุข้อความหลังเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาของอ๊อด คีรีบูนว่า ความรู้สึกไม่เหมือนวันที่จากไป วันนี้รู้สึกว่าอ๊อดยังอยู่ด้วย กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน กระดูกเป็นสีชมพู รักอ๊อดสุดหัวใจ ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตออกมาวิเคราะห์กระดูกของอ๊อด คีรีบูนนักร้องดังยุค 80 หลังเผากลายเป็นสีชมพู งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย อาทิ เคยได้ยินผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่า ถ้ากระดูกเป็นสีชมพูแสดงว่าพี่อ๊อดได้ไปในที่ที่สวยงามบนสวรรค์ และเป็นคนมีบุญมากๆ รักและเป็นกำลังใจให้พี่เอกนะคะ พี่อ๊อดไม่ได้จากไปไหน อยู่ในใจพวกเราเสมอ คุณอ๊อดเป็นคนมีบุญวาสนา มีพระอาจารย์มาส่ง สู่ภพภูมิสวงสวรรค์ค่ะ พี่อ๊อดเป็นคนมีบุญค่ะ อัดเลยสวย เป็นกำลังใจให้นะคะ พี่เอก บุญกุศลที่พี่อ๊อดทำไว้ ส่งกลับมายังธาตุวัตถุเป็นสีชมพู ต่อไปนี้คงอบอุ่นเหมือนพี่เขายังอยู่ เป็นกำลังใจให้พี่เอกและครอบครัวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ